เธอหนีจากคืนอัปยศ จากคนที่ไม่คู่ควรกับความรัก แต่นั่นกลับทิ้งไว้ซึ่งความผูกพันในรูปร่างของเด็กฝาแฝด4 คน ผ่านไป 5 ปี โชคชะตานำพาให้เขากลับมาเจอเธออีกครั้ง เหตุการณ์นี้จึงเกิดการทวงคืนหัวใจของเด็ก4 คน รวมถึงตัวเธอด้วย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป หญิงสาวจะยอมให้เขาเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหรือไม่ หรือเธอจะปกป้องหัวใจของตัวเอง เพราะไม่อยากเจ็บปวด จากผู้ชายที่กักขระ แล้วก็ยังใจร้ายใจดำอย่างเขา ทว่าชีวิตเริ่มต้นด้วยน้ำตา แต่อยากจะจบด้วยรอยยิ้ม ไปฟังนิยายเรื่องนี้กันได้แล้วค่ะ